สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ อ่ะวันนี้มีพระไม้ชมหนึ่งชุดนะครับผม ซึ่งก็น้อยแล้วนะฮะ <coughs> วันนี้ก็เดินเดินทุกวันนะครับผมยังเดินทุกวันนะฮะ ก็พรุ่งนี้ก็จะเดินที่วชิระนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางเข้าเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับใครที่สนใจพระชุดนี้นะครับผมก็จะติดไปที่เชียงใหม่ด้วยนะฮะโอนเงินมาเดี๋ยวผมก็จะส่งส่งส่งได้ตลอดนะพี่นะไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่โอนเงินมาแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ล่าสุดนะฮะผมแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ติดเป็นวันอาทิตย์นะฮะหาที่ส่งไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับภายในวันพรุ่งนี้นะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปรษณีย์ที่บ้านก็เปิดนะเดี๋ยวจะฝากคุณแม่นะครับเอาไปส่งให้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางสามโมงเช้านะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องไปอยู่ที่ตลาดพระวชิระบารมีนะฮะอ่าสำหรับประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับสำหรับงานประกวดนะครับพระเครื่องนะฮะที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับผมที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะผมก็ไปร่วมงานนะครับใครที่จะไปหันคานะครับไปเจอเจอกันได้นะครับผมนะที่อ่าเขาเรียกตรงไหนเขาจัดจัดตรงจัดตรงอ่าพระเครื่องและเครื่องรางยอดนิยมและการจัดแสดงสินค้าโอท็อปจังหวัดชัยนาทนะฮะจังหวัดชัยนาทณโดมอาคารอเนกประสงค์เทศบาลหันคาอ่าก็คือจัดที่เทศบาลหันคานั่นเองนะฮะอ่าเทศบาลหันคานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีละองค์ก่อนนะครับผมพระชุดนี้เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่นะเดี๋ยวไล่แสงไฟกันใหม่อ่ะ <coughs> มาดูพระองค์แรกก่อนนะฮะองค์แรกก็แท้เลยนะครับผมนะฮะองค์แรกก็แท้เลยเห็นไหมฮะองค์แรกพระแท้ดูง่ายนะครับพี่นะสมเด็จนะไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะครับพี่นะไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรดูความคลาสสิกดูความเก่านะฮะเนี่ยขี้ยุงนะดูนะพี่ขายไม่ได้ไม่เป็นอะไรนะครับพี่นะองค์นี้หลายพันนะครับพี่นะบอกก่อนเลยว่าองค์นี้หลายพันแต่ขายไม่ได้ไม่ซีเรียสนะครับผมนะแล้วก็ซื้อหลายพันจริงๆนะพี่นะผมไม่ได้บวกเยอะนะครับผมนะถ้าอันไหนที่ผมไม่ไหวผมก็จะจะต่อรองนะฮะจะจะจะดึงขึ้นนะฮะแต่สำหรับใครที่ต่อปุ๊บแล้วผมให้นะนั่นหมายถึงว่าเออผมได้แล้วนะนิดหน่อยมากน้อยไม่ว่ากันนะครับพี่นะอะไรอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายนะครับพี่ อ่ะ องค์นี้เป็นท่ามะปรางนะครับผม อันนี้ไม่ทราบกุนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะพี่นะ หรือว่าเป็นเกจิก็ไม่ทราบนะพี่นะ แต่เป็นพระดูง่ายนะฮะ อ่า ดูนะฮะ อันนี้เป็นท่ามะปราง ถ้าเป็นกุมะละกอพิจิตรนี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะพี่นะ แพง อ่ะ ยอดโถชินเงินนะฮะ องค์นี้มีคนจองไว้สองคนแล้วนะ มีคนจองไว้สองคนแล้ว เลี่ยม เลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินพร้อม พร้อมใช้นะฮะ อ่า ให้ดูนะฮะ ให้ดูภายในเลย เดี๋ยวดูที่ว่าซูมได้อีกไหม กล้องผมจะร่วงนะพี่นะ ถ้า อ่ะ ชัดๆนะพี่ ชัดๆ อ่า ให้ดูความชัด อ่า จะได้เห็นเลย เพราะว่าจะได้ไม่มีการหมกเม็ดกันนะพี่นะ อ่า เงินก็เป็นเงินนะ แกะ แกะลึกนะครับพี่นะ เงินแกะลึกนะ อืม อ่ะ ยอดโถ ลายสวยๆแบบนี้หายากนะครับพี่ อ่ะ อีกองค์หนึ่งใบพุทรา องค์นี้สวยเลยนะ องค์นี้สวยเลย สวยกิ๊บเลยพี่นะ องค์นี้สวยกิ๊บเลยนะ อันนี้เป็นยันห่วงเท่ากันหมดนะฮะ ห่วงเท่ากันหมด อย่างที่ผมเคยนำเสนอนำเรียนไปแล้วนะครับผมนะว่า จะมียันตัวนี้ที่ห่วงใหญ่ ห่วงใหญ่ ห่วงใหญ่ และก็ห่วงใหญ่ ถ้าเป็นยันที่ห่วงเสมอกันแบบนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะ อ่า โอ้ยดูง่ายนะพี่นะ ดูง่ายเลย อ่ะ ก่อนที่เพชรพิจิตรจะไปเชียงใหม่นะ ชุดนี้นะ ผมบอกเลยนะ ชุดทิ้งทวนเลยนะ ชุดทิ้งทวนเลยนะ ถ้า ถ้าไปเจอไลฟ์ก็น่าจะเป็นไลฟ์ที่เชียงใหม่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเอาพระติดไปหรือเปล่านะ จะ จะเอาโคมฟงโคมไฟไปหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ชุดนี้นะ อ่ะ พระดูง่ายนะพี่นะ ถ้าไอใบพุทรานะฮะ อ่า สักครู่นะผมตั้งเปล่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นห้วยเขนเนื้อดินนะฮะ ห้วยเขนกรุเนื้อดินนะ ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะ เจอยากนะ อันนี้องค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะ มีมาเมื่อวานหนึ่งองค์นะ ขายไปหมดแล้วนะ ดูนะ อันนี้คือพิมพ์ห้วยเขนเลยนะ หายากแล้วนะพี่นะ หายากแล้ว เหลือองค์สุดท้ายแล้วนะ อ่า อันนี้แพงหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นห้วยเขน สองสี่ห้าหกนะพี่นะห้วยเขน เคยอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าห้วยเขนต้องเป็นห่วงจะเป็นอย่างนี้นะแขนก็จะจมนะแขนก็จะจมทั้งสองข้างนะพี่นะ แขนก็จะจมทั้งสองข้างแล้วก็จะมีรักยิ้มนะเพราะเป็นพระที่ถอดออกมาจาก อ่าพิมพ์ใหญ่ จอบใหญ่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะดูดิ ดูเนื้อดิดูแบบหืม ยังโหดเลยเนื้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ อ่า ดู ไม่หมกเม็ดเลยพี่นะให้ดูชัดๆให้ดูแจ่มๆเลยนะ อืม ให้ดูเลยนะ แจ่มๆกันไปวันนี้นะดูแจ่มๆกันไป นะ อ่า พระดูง่ายอ่ะดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะมีมาฝาก คือขออนุญาตไม่ส่งให้ใครนะพี่นะองค์นี้นะเพราะว่า ถามกันมาหลายคนนะผมไม่กล้าส่งนะหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ หลวงปู่เอี่ยมตั้งได้นะครับพี่นะตั้งได้ตั้งได้นะ อ่าเดี๋ยวจะลองตั้งให้ดูนะฮะ อ่าตั้งได้นะครับพี่ หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยต้องตั้งได้นะตำหนินะตำหนิก็คือ หลุมนะหลุมหลุมที่บริเวณด้านหัวนะฮะ อันนี้เป็นรักเก่าแล้วนะพี่นะใครที่ดูรักเป็นนะพี่นะ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะพี่นะไม่ต้องอธิบายเยอะใครที่ดูรักเป็นนะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะเก่งอยู่แล้วนะเก่งอยู่แล้ว นะมีกล้องเหมือนกันนะพี่นะมีกล้องเหมือนกันนะพระไม่ต้องมัวมามาประกันนะ แต่แต่จากประสบการณ์นะครับพี่นะผมบอกเลยนะพระแบบนี้นะ ส่งปุ๊บกินกินน้ำตาลรอเลยนะหวานเจี๊ยบเลยนะ เนี่ย อ่ามีมาแบ่งเท่านี้นะพี่นะ อ่ะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะเนื้อกะลาแดงนะ เนื้อกะลาแดงมีมาฝากเท่านี้นะพี่นะอ่าติ่งเม็ดนะที่ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าแข้งนะปลายเท้านะมีครบนะครับพี่นะ อ่าด้านหลังเนี่ยตามตำราบอกไว้ว่า พระเศียรจะต้องกลมนะแล้วก็มีล้อมีรูสะดือ นะ คมชัดนะครับพี่นะคมชัดผมบอกเลยว่า ติ่งหูนะอ่าติ่งหูเกินติ่งหูเกินนะ อันนี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้วนะวัดเครือวัน ดูแท้นะพี่นะโซนโซนกะลาแบบนี้นะหายากนะครับพี่นะดูง่ายๆนะพี่นะ อ่า ใครชอบสนใจทักทายได้นะครับพี่นะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะครับพี่นะ พร้อมมีพระเอามาให้ชมกันนะพี่นะก่อนเดินทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม หนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็จะไปเล่นที่เชียงใหม่นะอันนี้นะพี่พระในร่อนน้ำนะพระดูโคตรง่ายเลยนะพี่นะ ให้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 ดูใกล้ๆนะมันสะท้อนนะพี่นะอ่าดูนะ ดูโลหะก่อนนะพี่นะอย่างแรกนะครับดูโลหะก่อนนะดูพิมพ์นะพี่นะ ยังมีความชัดเจนอยู่นะอันนี้พระ อ่าซื้อต่อเข้ามานะพี่นะอ่าเขาล่อนอยู่ในน้ำนะพี่ อ่าดูเอานะพี่นะ เอาไปใช้นะพี่นะพุทธคุณแบบนี้นะผมไม่ได้ขายแพงนะครับพี่นะแบ่งปันกันไปนะวันนี้นะ อ่าแบ่งปันกันจอบใหญ่วัดบางคลาน อ่ะอีกองค์หนึ่ง อ่าเงินลงถมนะหลวงพ่อโสธรนะเงินลงถมหลวงพ่อโสธร แต่อันนี้ไม่น่าจะเป็นย้อนยุคแล้วมั้งนะเพราะว่ามียันด้วยนะสมัยก่อนไม่น่าจะมีนะพี่นะแต่เอาไม่แพงนะพี่นะเอาไม่แพงซื้อไม่แพงขายไม่แพงครับ อ่ะ อันเนี้ยถ้าถ้าโดยสายตานะพี่นะถ้าโดยสายตาเนี่ย เป็นพระเก่า เก่าเลยนะ แต่สึกนะฮะ สามชายนะพี่นะเป็นพิมพ์สามชายนะ มีร่องมีรอยเก่าอยู่นะครับพี่นะแต่เพียงแต่ พระผ่าน การใช้งานมาสึกนะเกล็ดกระดี่เริ่มจะแทรกแล้วนะพี่นะเกล็ดกระดี่เริ่มจะแทรกแล้ว อ่ะ เอาไม่แพงนะครับพี่นะเอาไม่แพงไวบ้างช้าบ้างนะครับพี่นะไวบ้างช้าบ้างนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง เก็บเสื้อผ้าอีกนะรีดเสื้อผ้านะ อ่ะอันนี้เป็น ดูเป็นอะไรอันนี้เดี๋ยวนะ หน้าเป็นวัดหนองหลวงนะพี่นะผมดูเป็นหนองหลวงเลยนะ อ่ะเอาไม่แพงนะพี่นะติดพายเงินนะใครสนใจทักทายได้นะครับพี่นะ อ่ะ สายชลบุรีอีกหนึ่งองค์หายากสุดๆองค์นี้นะพี่นะ หลวงปู่ผู้นะหลวงปู่ผู้ ราคานี่ เท่ากับหลวงพ่อแก้วนะเท่ากับหลวงพ่อแก้วแต่มียันนะมียันแบบนี้บางคนเอาไปเล่นเป็นยัดหลวงพ่อแก้วไม่ใช่นะครับพี่นะไม่ใช่นะ หลวงปู่ผู้หลวงปู่ผู้หรือหลวงปู่ภูเนี่ยอะนะแต่อยู่ในสายของชลบุรีนะ ลักษณะการทำคล้ายๆกันแต่ทำพิมพ์ให้ให้มีลักษณะที่แตกต่างกันนะฮะ อ่า ราคาเล่นหา ยากนะพี่นะราคาเล่นหานี่คือราคาเป็นหลวงพ่อแก้วเลยนะฮะ อ่าอันนี้เพชรลีกน่าจะเป็นพระทางสายปทุมหรืออยุธยานะฮะ จำไม่ได้สักทีนะว่าเป็นอาจารย์อะไรนะพี่นะ พระดูง่ายนะพี่นะ พระดูง่ายนะดูง่าย วันนี้จัดชุดเด็ดมาให้เลยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็น อ่า ขึ้นอย่างเงี้ยผมตีหลวงปู่รอดนะพี่นะตีหลวงปู่รอด อ่าผมตีหลวงปู่รอดนะ เก่าแล้วนะพี่นะเก่าแล้ว ยุ่ยจะหมดแล้วนะ อ่าสนใจทักทายได้นะครับพี่นะ ไหวเท่าไรต่อรองกันได้ อ่ะมีด มีดนี่ก็ มีดอ่า เสาโบสถ์นะไม้เนี่ยทำเป็นเป็นเป็นไม้เสาโบสถ์นะพี่นะเป็นไม้เสาโบสถ์มีดหลวงพ่อเดิมนะครับพี่มีดหลวงพ่อเดิมนะไม้เป็นไม้เสาโบสถ์เอาไม่แพงนะพี่นะแบ่งปันกันไปนะพี่เอาไม่แพง อ่า นี่จะหลุดเหรอ อ่าเอาไม่แพงนะ ไม้เก่าเก่าจัดนะพี่นะ อ่าต่อไปก็เป็น เครื่องรางเขี้ยวหมีนะฮะเขี้ยวหมี เขี้ยวหมี เขี้ยวแท้นะพี่นะเป็นเขี้ยวแท้นะเขี้ยวแท้ อ่าใครสนใจทักทายได้นะพี่นะอ่าเขี้ยวหมีเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง อ่ะ องค์นี้ แรงนิดนึงนะแรงนิดนึงนะ องค์นี้นะแรงนิดนึง อ่า สุดยอดเลยนะพี่นะองค์นี้นะ องค์นี้ไม่รีบนะพี่นะองค์นี้ไม่รีบ อืม ดูง่ายเลยนะพี่นะดูง่ายเลยองค์นี้ อ่าน่ารักดีนะน่ารักดี พิมพ์นิยมนะหลวงพ่อเงิน อืมสวยงามดีครับน่ารักจังนะอ่ะ พิมพ์กลางอีกหนึ่งองค์นะฮะพิมพ์กลางท้าไฟ วันนี้ได้มาองค์เดียวนะพี่นะแบ่งปันเลยนะพี่นะใครจะได้นะวันนี้นะรีบๆเลยนะพี่นะพระชุดนี้นะครับ หลังจากนี้ไม่ได้ไลฟ์นะไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะพี่นะ เพราะว่าไม่น่าจะสะดวกนะเพราะเดินทางก็ไม่น่าที่จะสะดวกไลฟ์นั้นตามโรงแรมต่างๆ อ่า พิมพ์กลางนะหายากนะครับพี่นะหายากหายากแล้วนะตอนนี้นะ ถ้ามันมาเป็นชุดๆนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะพระพวกนี้ไม่มีมาแล้วอ่ะอันนี้พิมพ์เออีกหนึ่งองค์นะพี่นะ เอามาฝากเลยนะเอาเบาๆนะพี่นะเอาเบาๆเอาเบาๆนะเอาเบาๆเลย แบ่งปันกันไปนะจะได้มีพระไว้ใช้ไว้ดูไว้เล่นกันนะพี่นะ ตาไปอินสวยๆเลยนะ อ่า ที่ผมต้องรีบไลฟ์เนี่ยบางครั้งนะพี่มัน มันมันมันกินเวลานานมันอัพนานนะ เพราะผมใช้ความละเอียดสูงสุดเลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมผมใช้ความละเอียดสูงสุดอันนี้เนื้อเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นสำริดแล้วนะพี่ ถอดออกมาจากหลวงปู่เอี่ยมนะแต่ผมไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านไหนสร้างนะหรือว่าเป็นยังไงนะแต่ดูเนื้อได้เลยนะอันเนี้ย เป็นเนื้อโลหะเก่านะพี่นะบอกเลยว่าเอาไปดูเป็นครูอ่ะไปดูเนื้อองค์อื่นได้เลยนะไปดูเนื้อองค์อื่นได้เลย เพราะเก่าจริงนะฮะอ่ะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ เอ อีกหนึ่งองค์นะพี่นะ แต่อันนี้เป็นตะไบบุ้งนะตะไบบุ้ง นะแต่งตะไบบุ้ง แบ่งปันกันเลยนะวันนี้นะใครสนใจทักทายได้นะครับพี่ นะมีเวลาพูดคุยกันทั้งคืนนะครับพี่นะวันนี้นะทักทายผมได้ตลอดทั้งคืนนะครับพี่นะคืนนี้นะ เพชรพิจิตรยินดีรับสายนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะครับพี่นะ อ่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เหลือหนึ่งองค์นะหรือออกมาแล้วเหลือหนึ่งองค์นะหมดองค์นี้ไม่มีแล้วนะพี่นะไม่ได้เจอกันสัก สามสี่วันนะครับพี่นะ แต่ถ้าไปแล้วมีตลาดเล่นนะไปเจอตลาดพระนะก็อยากจะเล่นนะอ่ะให้ดูใกล้ๆอ่ะ ให้ดูใกล้ๆนะ ของมันดูใกล้ๆได้นะของมันดูใกล้ๆได้ ให้ดูใกล้ๆอ่า อืมอ่ะ อ่ะต่อไปเป็นบล็อก บล็อกกาก บางคนเรียกพิมพ์ต้อนะ หลวงพ่อเดิมนะฮะหลวงพ่อเดิม อ่าเป็นที่เป็นรอยยิกยิกยิกนี่คือเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยคือเขาเรียกบล็อกกากนะพี่นะ อ่าหวังว่าคงคงคงจะคมชัดพอนะพี่นะผมก็เพิ่งจะลองเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่แหละที่เอาท่าไฟดึงเข้ามาเอาใกล้ได้นี่ว่ะเราก็ เดี๋ยวใช้ความซูมเท่าไหร่หนึ่งจุดเจ็ดนะ จะได้ใช้ซูมแบบนี้ตลอดนะ อ่ะเหรียญหลวงเหรียญหลวงพ่อเดิมหายากนะครับพี่อันนี้อ่ะพระแท้อีกหนึ่งองค์นะอันนี้เป็นจอบเล็กห้วยเขนนะครับพี่นะ อ่าดูหูดูหู อ่ะโหอย่างเล้านะ นี่นี่ดูง่ายจัดเลยนะพี่นะองค์นี้นะดูง่ายจัดเลยนะ ดูง่ายจัดนะ ถ้ามองข้างหน้าเนี่ยไม่มีห่วงเนี่ยบางคานแท้เลยพี่นะบางคานแท้เลย เป็นเป็นห้วยเขนก็ ปีลึกเหมือนกันนะสองสี่ห้าหกนะครับพี่นะสองสี่ห้าหกนะครับพี่ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยกว่านะ นะพระยุคนี้เป็นปีสองสี่ห้าหกนะ อ่ะต่อไปเป็นหลวงปู่เอี่ยม อันนี้เป็น เขาเรียกพิมพ์อ่าอะไรนะข้าวตอกแตก นะข้าวตอกแตกนะเป็นเนื้อผงนะครับพี่ข้าวตอกแตกนะเอาไม่แพงนะพี่นะ อ่ะชินราชหลวงปู่เผือกนะชินราชหลวงปู่เผือกเอกลักษณ์ก็คือจะมีจะมีพิมพ์นี้นะฮะ อ่าดูดูชัดๆหรือไม่ก็จะมีเสาสองสองเสา อ่าดู อ่าให้ดูชัดๆนะฮะอ่าใครสนใจทักทายได้นะพี่นะเดี๋ยวผมเอาสักแค่ยี่สิบนาทีก็พอเดี๋ยวเดี๋ยวเกินนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นปิดตานะ เป็นกระดูกก็แล้วกันนะตีเป็นกระดูกก็แล้วกันอ่า อันนี้เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะไม่ไม่แพงนะพี่นะไม่แพงไม่แพง กระดูกพวกนี้เป็นกระดูกช้างนะพี่ นะใครสนใจทักทายเข้ามาได้นะครับพี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกที อ่ะ อ่ะโอเคเนาะใครสนใจพระเครื่องชุดนี้นะครับพี่นะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดนะครับเดี๋ยวผมจะจบก่อนยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลาในการอัปโหลดในประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยนะกว่าจะเสร็จนะ ก็กว่าจะถ่ายรูปกว่าจะอะไรเสร็จสับแล้ว <laughs> ก็ ดึกอยู่พอสมควรนะฮะอ่าใครสนใจพระชุดนี้ทักทายได้นะครับพี่นะเพชรพิจิตรยินดีต้อนรับนะครับผมอ่าพระเหลือน้อยแล้วนะครับตอนนี้นะทักทายเข้ามาได้นะครับพี่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ